บริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญชวนเยาวชนและบุคคลทั่วไป ร่วมส่งผลงานโครงการประกวดศิลปกรรมปตทครั้งที่ สามสิบห้า ในหัวข้อ เมืองเล็กเมืองใหญ่หายใจเต็มปอด ได้ทาง อี เอ็ม เอส ระหว่าง หนึ่งถึงห้า มิถุนายน หรือด้วยตัวเองระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนศกนี้ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที พี แอล ซี ดอท คอม
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย จับทุกประเด็นร้อน จับทุกข่าวดัง จับมาเล่า จับมาคุย ในรายการ จับข่าวมาคุย กับสองผู้ดำเนินรายการ อิทธิพันธ์บัวทอง และสิรินรัตน์จันทมาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนง ขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการของเราก็จะมาเกาะติดกันต่อนะครับสำหรับประเด็นการเมืองโลกที่กำลังร้อนแรงที่สุดในตอนนี้หนีไม่พ้นเรื่องของร่างกฎหมายว่าด้วยความมั่นคง ฮ่องกงที่สภาแห่งชาติของจีนในกรุงปักกิ่งเสนอออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้ตัวของกฎหมายเนี่ยน่าจะผ่านการลงมติไปได้อย่างง่ายดายส่งต่อไปให้กับคณะกรรมการกลางพิจารณาแล้วก็น่าจะมีผลบังคับใช้ได้ภายในเดือนหน้าก็คือเดือนมิถุนายนนะครับตอนนี้ครับฝ่ายที่สนับสนุนร่างกฎหมายความมั่นคง ฮ่องกงนี้เนี่ยบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าฮ่องกงครับนับตั้งแต่ที่กลับคืนมาเป็นของจีนแผ่นดินใหญ่นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ฮ่องกงเองใน Basic Law นะฮะซึ่งก็เปรียบเสมือนกับ รัฐธรรมนูญขนาดย่อมที่บังคับใช้กับฮ่องกงเนี่ยนะฮะต้องมีกฎหมายความมั่นคงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ความพยายามของรัฐบาลฮ่องกงในการผ่าน กฎหมายความมั่นคงในสภานิติบัญญัติของตัวเองเนี่ย ผ่านไปไม่ได้สักทีอย่างครั้งล่าสุดก็คือเมื่อปี สองพันสาม นะครับที่ประชาชนออกมาประท้วงกันหลัก ห้าแสน คนจนกระทั่งทางรัฐบาลฮ่องกงตอนนั้นก็เลยต้องถอยไป จนถึงตอนนี้ฮ่องกงก็เลยไม่มีตัวกฎหมายความมั่นคงที่ว่านะครับทำให้รัฐบาลปักกิ่งฮะเห็นถึงความจำเป็นโดยเฉพาะนับตั้งแต่การประท้วงที่ลุกลามบานปลายกลายเป็นความรุนแรงเมื่อปีที่แล้ว รีบมีกฎหมายออกมาซะดีกว่าเพื่อที่จะได้ปราบกลุ่มที่ในกฎหมายระบุนะครับว่ามีความต้องการแล้วก็มีพฤติกรรมที่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนล้มล้างการปกครองของรัฐบาลแล้วก็เข้าข่ายก่อการร้ายโดยที่มีการแทรกแซงจากกองกำลังของต่างชาติซึ่งกฎหมายฉบับนี้หนีไม่พ้นนะครับว่าถูกตีความว่าเป็นกฎหมายปราบม็อบ ปราบกลุ่มผู้ชุมนุมที่ จำนวนหนึ่งเลยนะฮะออกมาพูดชัดเจนว่าต้องการให้ ฮ่องกงเนี่ยแยกออกจากจีนแผ่นดินใหญ่คือแยกเอกราชแล้วก็มิหนำซ้ำยังไปเรียกว่าพยายามเชื้อเชิญ ตะวันตกนะฮะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเนี่ยให้เข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะในทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็ตามนะฮะ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้ครับก็อาจจะทำให้ทางรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยสามารถเข้ามาตั้งเป็นสำนักงานด้านข่าวกรองด้านความมั่นคง ภายในเกาะฮ่องกงได้เลยเหมือนกับเป็นสาขาของสำนักงานจากกรุงปักกิ่งหรือว่าอาจจะกลายเป็นหน่วยงานใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับฮ่องกงก็เป็นไปได้คือกฎหมายเนี่ยยังต้องดูในรายละเอียดอีกนะฮะว่าในเวลาที่บังคับใช้เนี่ยในแง่รูปธรรมจะเห็นอะไรเกิดขึ้นกับฮ่องกงที่สืบเนื่องมาจากกฎหมายฉบับนี้บ้างนะครับทีนี้กลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกลุ่มที่คัดค้านกฎหมายนี้เนี่ยก็มองว่า กฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนะครับอาจจะไปทำลายหลักการที่ยึดถือมานานก็คือ one country two systems ก็คือหนึ่งประเทศสองระบบนะฮะที่ฮ่องกงเนี่ยมีอำนาจในการปกครองตนเองพอสมควรประชาชนก็มีสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะในด้านการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่คนจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยไม่มีนะครับคือคนฮ่องกงที่ไม่เห็นด้วยเขากลัวว่ากฎหมายฉบับนี้ครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจแค่ปราบกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงกลุ่มที่เข้าข่ายก่อการร้ายกลุ่มที่ล้มล้างการปกครองเท่านั้นแต่อาจจะถูกนำมาใช้ตีความ กว้างกว่านั้นนำมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ สร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวขึ้นในสังคมทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฮ่องกงหรือว่าเรื่อยไปจนถึงตัวรัฐบาลปักกิ่งหรือว่าตัวผู้นำคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั่นเองนะครับแล้วก็เขากลัวว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับอาจจะไปบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากประเทศตะวันตกได้แล้วก็อาจจะทำให้ฮ่องกงสูญเสียความเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกได้นะครับล่าสุดครับปรากฏว่าหลังจากที่ประชาชนหลักพันหลักหมื่นคนเนี่ยออกมาชุมนุมต่อต้านกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยถึงกับต้องใช้แก๊สน้ำตาใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายการชุมนุม ปรากฏว่าตลอดทั้งเมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ของทั้งรัฐบาลฮ่องกงรัฐบาลปักกิ่งหลายคนหลายหน่วยงานต่างก็เรียกว่าเรียงแถวหน้ากระดานเลยครับออกมาพูดปกป้องย้ำถึงความจำเป็นของกฎหมายฉบับนี้นะครับอ่ะเรามาไล่เรียงกันนะครับเริ่มด้วยคนนี้ก็แล้วกันฮะคือนายเซียเฟิงนะครับเขาเป็น ผู้แทนครับของกระทรวงการต่างประเทศจีนประจำฮ่องกงนะครับก็ได้จัดงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้คือแถลงข่าวให้กับทั้งนักการทูตประเทศต่างๆให้กับกลุ่มของหอการค้านะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวให้เข้าอกเข้าใจนะฮะถึงความจำเป็นของกฎหมายนี้โดยเขาก็บอกนะครับว่ากฎหมายนี้จะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มซึ่งสร้างปัญหาให้กับฮ่องกงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับที่เรียกว่ามีพฤติกรรมที่สร้างอันตรายต่อความมั่นคงของจีนอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตอกย้ำในลักษณะคล้ายๆกันกับที่นายหวังอี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนออกมาพูดเมื่อวันอาทิตย์ก็คือแทนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัวกฎหมายความมั่นคงฉบับนี้ จริงๆเนี่ยควรที่จะรู้สึก ดีใจแล้วก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจในความปลอดภัยของฮ่องกงมากขึ้นต่างหากนะครับโดยที่ นายเซียเฟิงเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าตัวกฎหมายครับจะไปบรรเทาความวิตกกังวลของทั้งชาวฮ่องกงแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในฮ่องกงเองนะครับว่าพอมีกฎหมายนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ความรุนแรงอย่างที่เราเห็นกันเมื่อปีที่แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นนะฮะการกระทำที่รัฐบาลฮ่องกงรัฐบาลปักกิ่งเรียกว่าเป็นการก่อการร้ายเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเพราะกฎหมายนี้จะเข้าไปปราบปรามจะเข้าไปแบนโดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามในการแถลงเมื่อวานนี้คือกฎหมายเนี่ยยังไม่ทันได้ลงมติแล้วก็ยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะฉะนั้นตัวของนายเซียเฟิงเองนะครับถึงแม้ตัวเขาจะเป็นผู้แทนของทางรัฐบาลปักกิ่งแต่ก็ยังคงปฏิเสธครับที่จะอธิบายเพิ่มเติมถึงรายละเอียดของร่างกฎหมายว่าสมมุตินะฮะว่าพอมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยนะฮะจะ เอ่อเข้ามา บังคับใช้ในฮ่องกงเนี่ยในลักษณะไหนมีการจัดตั้งเป็นสำนักงานผู้แทนหรือว่าจะมีเป็นกองกำลังมีสมาชิกเป็นเจ้าหน้าที่คล้ายๆกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษไหมนะครับแล้วที่สำคัญคือว่า พอจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยสำนักงานเหล่านี้หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่สังกัดสำนักงานตรงนี้เนี่ยนะ จะปฏิบัติตามหลักกฎหมายของที่ไหน จะปฏิบัติตามกฎหมายของฮ่องกงหรือจะเคารพกฎหมายของรัฐบาลปักกิ่งอันนี้ก็ยังคงปฏิเสธนะฮะที่จะอธิบายถึงรายละเอียดเพิ่มเติมรวมไปถึงขอบเขต ที่กฎหมายนี้เนี่ยจะ บังคับใช้จะพิจารณาว่าเข้าข่ายเป็นพฤติกรรมเป็นกิจกรรมที่ ก่อการร้ายที่ล้มล้างการปกครองที่แบ่งแยกดินแดนเนี่ยนะฮะ คือเขามีการตั้งคำถามครับว่าสมมุติ เป็นนักการเมืองนะฮะหรือว่าเป็นคนทั่วไปเองก็ตามถ้าเกิดพูดจาเฉยๆเนี่ยนะฮะ พูดแสดงความคิดเห็น ในที่สาธารณะอันนี้เข้าข่ายหรือยังที่จะเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับหรือต้องมีพฤติกรรมแบบไหนนะครับอันนี้เนี่ยยังคงเป็นคำถามใหญ่ว่า บริบทหรือว่าการตีความนะฮะของตัวกฎหมายนี้สุดท้ายเนี่ย การเอาไปใช้งานนะฮะจะเป็นยังไงจะออกมาอีท่าไหนนะครับนอกจากนี้นะครับจะมีผลในลักษณะคือย้อนหลัง รวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่แล้วหรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้นะครับสำหรับกฎหมายที่เรียกว่าอื้อฉาวมากๆกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนี้ครับทีนี้อีกคนหนึ่งครับที่ออกมาพูด ปกป้องนะฮะร่างกฎหมายนี้ก็คือ ทางผู้บัญชาการตำรวจฮ่องกงครับนายคริสถังนะฮะก็บอกว่าที่กฎหมายนี้จำเป็นต้องออกมาเนี่ยก็เพราะว่าอายกตัวอย่างง่ายๆ ตลอดทั้งการประท้วงต่อต้านร่างกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน เมื่อปีที่แล้วนะฮะคือเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่งถึงช่วงปีใหม่เนี่ย มีพฤติกรรมของผู้ชุมนุมนะครับที่ใช้วัตถุระเบิดซึ่งปกติเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่ผู้ก่อการร้ายในต่างประเทศเขามักจะใช้ในการก่อวินาศกรรมเนี่ยนะฮะ ถึงสิบสี่เคสสิบสี่กรณีด้วยกันแล้วก็ยังมีการไปยึดนะฮะทั้งอาวุธแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆได้เนี่ยถึงห้าครั้งห้าคราด้วยกันเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็จะเข้ามาจัดการตรงนี้โดยตรงนะครับในขณะที่รัฐมนตรีด้านความมั่นคงของฮ่องกงครับนายจอห์นลีก็บอกว่าตอนนี้ฮ่องกงเนี่ย การก่อการร้ายกำลังเติบโตขึ้นทุกวันแล้วก็กิจกรรมที่เอ่อเรียกว่ามาเรียกร้องนะฮะเอกราชของฮ่องกง เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะฮะคนกลุ่มนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายก็เลยบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเห็นไหมฮะคือบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝั่งฮ่องกงหรือฝั่งปักกิ่งเนี่ยต่างก็เรียกว่าเรียงหน้าออกมา พูดให้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะคลายความวิตกกังวลของคนทั่วไปแล้วก็ของชาวต่างชาติต่อกฎหมายฉบับนี้นะครับทีนี้ครับผมพาท่านผู้ฟัง มาฟังมุมมองของอีกหนึ่งคนกันบ้างเมื่อวานนี้ในรายการของเรานะฮะ ผมหยิบยกเอามุมมองของนายคริสแพทเทนนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการเกาะฮ่องกงชาวอังกฤษคนสุดท้ายนะครับก่อนที่อังกฤษเนี่ยจะส่งเกาะฮ่องกงคืนให้กับจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งตัวเขาเองออกมาวิจารณ์เลยนะฮะว่ากฎหมายนี้ ถือว่าเป็นการที่จีนทรยศคนฮ่องกงมีการไปออกจดหมายเปิดผนึกไปชักชวนนักการเมืองนะฮะจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกมาประณามร่างกฎหมายฉบับนี้ วันนี้ครับรายการของเราพามาดูมุมมองของคนที่รับตำแหน่งเนี่ย ต่อจากนายคริสแพทเทนกันบ้างนะครับก็คือนายตุงชีหัวนะครับก็คือเป็น ผู้นำฮ่องกงชาวจีนคนแรกนะฮะที่รับตำแหน่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ แปดสิบสอง ปีนะครับ คือเมื่อวานนี้ครับ นายตุงชีหัวเนี่ยนะฮะได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ครับ ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ นาทีด้วยกัน เป็นการสื่อสารไปยังชาวฮ่องกงเกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้โดยเฉพาะ นายตุงชีหัวบอกว่ากฎหมายนี้ออกมาเพื่ออุดช่องโหว่นะครับในแง่ของความมั่นคงของจีน บอกว่าฮ่องกงครับถือว่าเป็นจุดอ่อนในแง่ความมั่นคงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดสำหรับ กองกำลังต่างชาติที่มักจะเข้ามาฉวยโอกาสแล้วก็ถึงขั้นที่เรียกฮ่องกงเนี่ยเป็นสวรรค์ของสายลับเป็นเอ่อ spy haven เลยเนี่ยนะฮะเป็นรังที่สายลับเนี่ยมักจะมากบดานได้แล้วก็เคลื่อนไหวเข้าออกได้โดยง่ายดายนะครับ ส่วนความวิตกกังวลนะครับบอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะไปบั่นทอนสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็หลักการหนึ่งประเทศสองระบบหรือไม่ทางนายตุงชีหัวก็บอกว่า เอออันนี้เป็นการเรียกว่าเชื่อกระแสข่าวลือที่ไม่มีมูลไปเองนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวแล้วก็เกิดความตื่นตระหนกไปเท่านั้นคือรอให้กฎหมายบังคับใช้จริงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งคือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกลุ่มที่ออกมาประท้วงเนี่ยก็มองว่าคือถ้ารอถึงวันนั้น มันคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ากฎหมายมีผลบังคับใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งครับที่ดูจะไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ก็คือทางฟากฝั่งของสมาคมนักกฎหมายสมาคมทนายความแห่งฮ่องกงนะฮะที่ออกแถลงการเมื่อวานนี้ครับตั้งคำถามถึงความชอบธรรม ของกระบวนการที่รัฐบาลปักกิ่งเนี่ยจะเอากฎหมายความมั่นคง มาใส่ใน Basic Law นะฮะในรัฐธรรมนูญฉบับย่อมๆของฮ่องกงเนี่ยนะฮะ ว่ามีความชอบธรรมแค่ไหนนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยการที่จะผ่านกฎหมายอะไรก็ตามของฮ่องกงนะฮะใน Basic Law ก็จะต้องมีการลงมติมีการอภิปรายโดยนักการเมืองโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติในฮ่องกงเองนะครับแล้วก็ต้องมีการไปทำประชาพิจารณ์ให้ประชาชนฮ่องกงทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมในการเสนอแนะในการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามถึงตัวร่างกฎหมายสำคัญต่างๆด้วยแต่อันนี้เนี่ยรัฐบาลปักกิ่งจะเรียกว่าบายพาสจะผ่านกฎหมาย จากฝั่งนู่นเลยฝั่งเมืองหลวงนะครับแล้วก็เอามาแปะอยู่ใน Basic Law ทันทีเนี่ย ทางสมาคมทนายความฮ่องกงก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วแบบนี้ มันเป็นกระบวนการที่ชอบธรรมหรือไม่ในขณะเดียวกันนะครับทางโฆษกของกระทรวงยุติธรรมของฮ่องกงก็ออกมาตอบโต้ความกังวลของฝั่งสมาคมทนายความตรงนี้นะฮะบอกว่าเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติซึ่งฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจของคนฮ่องกงนะฮะของรัฐบาลฮ่องกงที่จะไปแตะตรงนี้ได้คือปกติเนี่ยจะเข้าใจกันว่าในเรื่องของอำนาจปกครองตนเองฮ่องกงนะครับปกติจะไปแตะเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของการทหารเรื่องของกลาโหมไม่ได้แล้วทางโฆษกของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็เลยเน้นย้ำว่าในเรื่องความมั่นคงแห่งชาติมันก็เข้าข่ายเหมือนกันคือไม่ใช่อำนาจหน้าที่อะไรของรัฐบาลฮ่องกงนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลปักกิ่งที่จะต้องเข้ามาจัดการถือว่าถูกต้องแล้วนะฮะอันนี้ก็คือมุมมองของทั้งคนที่เห็นด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ในฮ่องกงแล้วก็ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับทีนี้มาดูฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างเมื่อวานนี้ในรายการของเราผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาพูดแบบไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักนะบอกแค่ว่าถ้าเกิดจีนผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้จริงเนี่ยเดี๋ยวสหรัฐจะทำอะไรสักอย่างนะฮะให้เพื่อเป็นการตอบโต้จีนอย่างแน่นอนนะครับแล้วปรากฏว่าคือ ไม่ใช่แค่รัฐบาลสหรัฐเท่านั้นนะครับ ทางสสแล้วก็สวนะครับสมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยจากทั้งพรรคเดโมแครตพรรครีพับลิกันเลยนะครับคือไม่มีไม่กี่เรื่องนะฮะที่ นักการเมืองจากทั้งสองพรรคใหญ่เนี่ยจะเห็นด้วยเรื่องฮ่องกงเป็นหนึ่งในนั้นครับปรากฏว่าก็มีสวนะฮะของเดโมแครตกับรีพับลิกันก็ร่วมมือกันครับบอกว่าจะมีการเสนอร่างกฎหมายใหม่เพื่อไปเรียกว่าลงโทษ จีนเกี่ยวกับเรื่องฮ่องกงโดยเฉพาะนะฮะบอกว่าถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ของจีนคนไหนก็ตามครับ ที่ไปละเมิดนะฮะ อำนาจในการปกครองตนเองของฮ่องกงตามหลักหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ย สหรัฐจะไปคว่ำบาตรนะฮะจะไปอายัดทรัพย์ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่จีนเหล่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ได้ทันทีนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีการไปคว่ำบาตรสถาบันการเงินที่ไปทำธุรกิจกับเจ้าหน้าที่กับสถาบันที่เป็นหน่วยงานรัฐของจีนที่ละเมิด เรื่องของอำนาจปกครองตนเองฮ่องกงตรงนี้ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดมีการไปคว่ำบาตรสถาบันการเงินคว่ำบาตรเอ่อเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเนี่ยนะฮะ คือสหรัฐเองก็คงจะมีผลกระทบไม่มากก็น้อยครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า ในฮ่องกงเองครับมีประชาชนที่เป็นพลเมืองสหรัฐเนี่ยอาศัยอยู่ไปทำงานไปเรียนต่อไปเที่ยวเองก็ตามเนี่ยนะ แปดหมื่นห้าพัน คนอันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่สองปีที่แล้วเลยนะฮะสองพันสิบแปดแล้วก็มีบริษัทสัญชาติอเมริกันไป ทำธุรกิจ ไปจดทะเบียนอยู่ที่นั่นเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย บริษัทโดยเฉพาะสถาบันการเงินขนาดใหญ่ๆของสหรัฐเนี่ยแทบจะทุกบริษัทก็ไปตั้งมีสาขามีสำนักงานอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสหรัฐไปคว่ำบาตรอะไรก็ตามเกี่ยวกับฮ่องกงขึ้นมาเนี่ย จีนเองอาจจะตอบโต้ได้แล้วสุดท้ายผลกระทบเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะไม่น้อยเลยล่ะก็จะไปกระทบ ต่อคนอเมริกันแล้วก็ต่อบริษัทอเมริกันที่ไปทำธุรกิจในฮ่องกงเองด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลสหรัฐนะฮะแล้วก็บรรดานักการเมืองในสหรัฐเองก็ต้องคำนึงนะฮะถึงผลกระทบถึงปัจจัยตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดมีการเสนอแล้วก็ผ่านร่างกฎหมายนี้จริงในสภาคองเกรสเนี่ยก็จะเป็นกฎหมาย อีกฉบับหนึ่งแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นฉบับที่สองแล้วล่ะที่จะเรียกว่าไปจัดการกับจีนในเรื่องฮ่องกงโดยตรงนอกเหนือจากกฎหมายที่ผ่านเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็คือกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยฮ่องกงที่ให้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยพิจารณานะครับว่าฮ่องกงยังคงมีอำนาจปกครองตนเองอยู่ไหมในแต่ละปีถ้าไม่เป็นไปตามนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอให้ประธานาธิบดีสหรัฐพิจารณานะครับ ริบระงับหรือว่าลดทอนนะฮะสิทธิพิเศษ ทางการค้าที่สหรัฐให้กับฮ่องกงไม่ว่าจะทั้งหมดหรือว่าบางส่วนได้ตั้งแต่กฎหมายผ่านเมื่อปีที่แล้วทรัมป์ลงนามบังคับใช้เนี่ยนะฮะก็ ยังคง ไม่มีความชัดเจนจากฝั่งสหรัฐว่าจะมีการไปงัดเอากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมาใช้จริง เมื่อไหร่หรือไม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฝั่งของสหรัฐที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจนะครับทีนี้ครับทางโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนครับนายเจ้าลี่เจียนคนนี้ก็ออกมาเรียกว่าวิจารณ์สหรัฐโดยตรงเลยนะฮะบอกว่าเป็นการ แทรกแซงนะกิจการภายในของจีนแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับที่ออกมาขู่แบบเอ่อกะจะเล่นงานจีนขนาดนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะกรณีของนายโรเบิร์ตโอไบรอันนะครับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าถ้าเกิดจีนเนี่ยผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงไปแล้ว สหรัฐคงหนีไม่พ้นที่จะต้องคว่ำบาตรจีนนะครับปรากฏว่าทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็เลยบอกว่าตอนนี้ทางรัฐบาลปักกิ่งครับได้มีการประท้วงการออกมาพูดแบบนี้เนี่ยของที่ปรึกษาความมั่นคงสหรัฐอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็บอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดสหรัฐคว่ำบาตรจีนจีนก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้สหรัฐเช่นเดียวกันที่เข้ามาเรียกว่าทำแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจีนจะตอบโต้ในลักษณะไหนแต่ในขณะเดียวกันครับไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้นที่พยายามออกมาเคลื่อนไหวนะฮะกดดันรัฐบาลปักกิ่งในเรื่องกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงอีกหนึ่งฝ่ายครับที่เรียกว่าเข้ามาผสมโรงในเรื่องนี้เช่นกันก็คือไต้หวันนั่นเองครับเรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมานะฮะกับรัฐบาลปักกิ่งมาโดยเฉพาะในยุคของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับที่เรียกว่าเอ็นเอียงเข้าไปหาฝั่งสหรัฐชัดเจนปรากฏว่าในเรื่องนี้ครับทางประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ของตัวเองนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผู้นำไต้หวันเนี่ยก็บอกว่า ตัวร่างกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนี้ถือเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพแล้วก็ความมีอิสระทางด้านตุลาการของฮ่องกงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเธอก็เลยอยากที่จะแสดงออกครับถึงแรงสนับสนุนที่มีให้กับประชาชนชาวฮ่องกงบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยไต้หวันพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือชาวฮ่องกง ตามที่ต้องการตามที่จำเป็นได้เลยนะครับซึ่งอย่างยกตัวอย่างนะฮะในการประท้วงต่อต้านกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนตั้งแต่เมื่อช่วง กลางปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยก็มีผู้ประท้วงชาวฮ่องกงส่วนหนึ่งเหมือนกันที่มีการเรียกว่าลี้ภัยนะฮะไปกบดานที่ไต้หวันหรือว่าผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำหลายๆคนเนี่ยก็เคยมาเดินทางมาที่ไต้หวันนะครับมีการเคลื่อนไหว รณรงค์ต่อต้านรัฐบาลปักกิ่งด้วยรวมไปถึงนายโจชัววองนะครับซึ่งไต้หวันเองเนี่ยว่ากันจริงๆคือไม่ได้มีระบบกฎหมายอย่างเป็นทางการนะครับในการที่จะให้ชาวฮ่องกงมาลี้ภัยได้แต่กฎหมายไต้หวันเองก็ระบุเหมือนกันว่าถ้าเกิดประชาชนชาวฮ่องกง ถูกคุกคามด้วยเหตุผลทางการเมือง ก็มีสิทธิ์ที่จะมาแสวงหาความปลอดภัยแล้วก็เสรีภาพที่ไต้หวันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการออกมาเรียกว่าแสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการครับของทางประธานาธิบดีไต้หวันว่า ตัวของเธอเองเนี่ยก็จะขอมีส่วนเข้ามา นะฮะกดดันจีนในเรื่องร่างกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็นอกจากนี้ครับทางผู้นำไต้หวันเนี่ยก็ย้ำแย้มเหมือนกันนะฮะว่าตอนนี้กำลังพิจารณาครับเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดมีการบังคับใช้ร่างกฎหมายนี้จริง ไต้หวันครับอาจจะยุติ การให้สิทธิพิเศษกับฮ่องกงและมาเก๊าได้นะครับซึ่งก็จะไปกระทบกับกรณีของการแลกเปลี่ยน ระหว่างไต้หวันกับฮ่องกงและมาเก๊าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวรวมไปถึงการทำธุรกิจด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็สร้างผลกระทบนะฮะต่อไต้หวันเองก็คงจะไม่น้อยแล้วก็ต้องทำให้รัฐบาลปักกิ่ง เดือดจัดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับฮ่องกงแล้วท่านผู้ฟังครับ เรื่องของร่างกฎหมายความมั่นคง ก็ต้องจับตากันนะฮะว่าเดี๋ยวเส้นทางของร่างกฎหมายเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วจะยิ่งทำให้กระแสการประท้วงต่อต้านในฮ่องกงเองนะฮะลุกลามกลายเป็นความรุนแรงเหมือนอย่างปีที่แล้วหรือไม่แต่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่สำคัญครับที่เราต้องจับตากันที่ฮ่องกง ในวันพรุ่งนี้ก็คือว่า น่าจะมีการประท้วงเกิดขึ้นครับแต่ว่าไม่ได้ต่อต้านร่างกฎหมายความมั่นคง การประท้วงที่น่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้จะเป็นการออกมาต่อต้าน ร่างกฎหมายอีกฉบับหนึ่งครับคือวันพรุ่งนี้เนี่ยที่สภานิติบัญญัติฮ่องกงเขาจะมีการอภิปรายกฎหมายเพื่อกำหนดบทลงโทษครับสำหรับใครก็ตามที่ดูหมิ่นเพลงชาติของจีนแผ่นดินใหญ่ คือจะมีความผิดถึงขั้นปรับเป็นเงินนะครับมูลค่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกงหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสน บาทแล้วก็อาจจะถูกจำคุก นานที่สุดเนี่ยถึงสามปีด้วยกันนะครับซึ่งคนฮ่องกงเองนะฮะจำนวนไม่น้อยก็ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้วันพรุ่งนี้ก็เลยนัดออกมาชุมนุมประท้วงกันเบื้องต้นนะครับคาดการณ์ว่าทางรัฐบาลฮ่องกงก็จะเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้รับมือตรงนี้เนี่ยนะฮะทั่วเกาะฮ่องกงเลยอย่างน้อยๆ สามพัน นายครับในขณะเดียวกันยุทธศาสตร์ของเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมุ่งเน้นในการเข้าไปขัดขวางไม่ให้ประชาชนเนี่ยสามารถมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก รอบๆ พื้นที่ของสภานิติบัญญัตินะฮะในย่าน Admiralty ได้เพราะว่าถ้าคนมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้วอาจจะบานปลายได้เนี่ยนะครับนอกจากนี้ ตำรวจครับก็ได้มีการเตรียมการกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ละมีการเอาเอ่อกำแพงนะฮะเป็นลักษณะเป็นเอ่อเครื่องกีดขวางนะครับเป็นแนวที่เหมือนกับเป็นกำแพงพลาสติกแล้วก็มีการเติมน้ำเข้าไปทำให้มีน้ำหนักมากเอ่อไม่สามารถทำให้คนเนี่ยฝ่าเข้าไปได้นะครับก็เป็นการไปตั้งเอาไว้หลายๆด่านเพื่อป้องกันไม่ให้ ผู้ประท้วงเนี่ยบุกเข้าไปได้ถึงสภานิติบัญญัติอย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับในขณะที่ฝั่งของผู้ประท้วงเองนะฮะนอกจากการที่ผู้ชุมนุมจะไป รวมตัวกันแถวๆโดยรอบอาคารสภานิติบัญญัติแล้วก็มีการนัดกันด้วยนะครับว่าจะไปเรียกว่าทำให้การจราจรเนี่ยเป็นอัมพาตครับด้วยการขับรถด้วยความเร็วที่ต่ำมากๆเพื่อขัดขวางไม่ให้ตำรวจสามารถเคลื่อนกำลังได้อย่างรวดเร็วโอ้โหทั้งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มียุทธศาสตร์ในการต่อกรกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ทางการเมืองในฮ่องกงต่อจากนี้มีแต่ดุเดือดแน่นอนครับส่วนเช้าวันนี้หมดเวลาของรายการ Insider Talk แล้วผมเองต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
G-Shock ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นาฬิกาที่ทดสอบมาตรฐาน